Destroy mailboxes with a vehicle เพื่อนๆจะต้องขับรถไปทำลายตู้จดหมาย ขับรถอะไรก็ได้นะคะ มาที่เมืองอย่าง Pleasant Park หรือ Retail Row จากนั้นก็ไล่ดูที่หน้าบ้านค่ะ ว่าบ้านไหนมีตู้จดหมายเราก็เอารถไปชนตู้จดหมายให้พัง แค่นี้ก็จะผ่าน quest นะคะ โดยที่เพื่อนๆจะต้องทำทั้งหมด 3 ตู้ค่ะ อันนี้เป็นตู้แรกนะคะ มาที่เมืองก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันจะมีคนอยู่เยอะอะค่ะ เขาก็จะคอยยิงรถอะไรแบบนี้ ที่ Pleasant Park นะคะ ตรงบ้านโมเดิร์นเนี่ย มันจะมีอยู่1ตู้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะไปหลบอยู่ตรงทางขึ้นเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะที่มันซ่อนอยู่ก็มองหาดีๆนะคะ ที่นี่เมืองเดียวมีพอ3ตู้เลย แต่ตอนทำลายก็ยังจะต้องใช้เป็นรถไปทำลายนะคะ ไม่สามารถเดินไปตีได้นะ